ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กับหนุ่มรูปหล่อนะครับ <laughs> เขาคือใครยังไง ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผม ชูศักดิ์บัวกลางครับ
ชูศักดิ์บัวกลาง
ชื่อเล่นไนท์ครับ
ชื่อไน
ครับ
เอ่อเป็นคนกันไหนยังไง
เป็นคนพื้นเพคนลุ่มเขาเลยครับ
คนตำบลลุ่มเขา
ครับบ้านลุ่มข้าวตำบลลุ่มข้าวเลยครับอำเภอโนนสูงเราครับ
อำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองพูดโคราชเป็นไหม
ครับ เป็นครับ
โอ้พูดโคราชเลย
ชัดง่ายเลยครับ
<laughs> พูดโคราชเนี่ยเอ่อ ตอนนี้ เรียนเรียนอยู่กันไหนตั้งแต่น้อย
ตั้งแต่น้อยครับ อนุบาลถึงมสามนี่จบจากโรงเรียนบ้านลุ่มข้าวเลยครับ
ปะลุ่มเขาเลย
มมปลายสี่ห้าหกจบโรงเรียนโนนสูงครับ
โนนสูงศรีธานี
ครับ
ตอนนี้ไปทำอะไรเรียน
ปวสจบจากเกษตรสีคิ้วครับ
ปวสเกษตรวิทยาลัยเกษตรกรรมสีคิ้วเขาเรียกเกษตรสำโรงบ้านใหม่สำโรง
ครับ ใช่ครับเกษตรบ้านใหม่ครับ
อ๋ออยู่สีสีคิ้วโคราชเนาะ
ครับ
ที่นี่นะวันนี้วันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบมีนาหกห้าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ยังเรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ระดับ
ปตรีครับ
ปริญญาตรีของของวิทยาลัยอะไรมหาลัยอะไร
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีครับ
อ๋อเขาเรียกมทรไหม
มทรครับ มทรตะวันออก
มทวันทนอพระอีเอ่ออยู่ก็ชลบุรีไหม
จันทร์ครับจันทบุรีครับ
อยู่จันทบุรีตำบลอะไร
ตำบลพวงครับ
ตำบลพลวง
อำเภอเขาคิชฌกูฏครับ
อำเภอเขาคิชฌกูฏที่มีน้ำตกพี่อยู่นะหรือคนละเส้น
ใช่ น้ำตกกระทิงครับ ติดอยู่กับเขาคิชฌกูฏเลยครับ
อ๋อคนละคนละอ๋อคนละทางกัน
คนละทาง
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวถามนี่ เอ่อชีวิตเราเนี่ย ตอนนี้มาหัน เรียนทาง วิไลอะไรวิไลวิทยาเป็นเกี่ยวกับวิทยาลัยด้านทางไหนเทคโนเกษตรหรือว่าทาง
เกี่ยวกับเกษตรปศุสัตว์
วิศวะหรือว่าอะไรเกษตร
ผมเรียนเกษตรครับเรียน
เกษตรโดยตรงเอกอะไร
ครับ เอกสัตว์ครับ
เอกสัตว์โดยตรง
ครับ
ไม่ไม่เรียนพืชเลย
ไม่ครับ
ไปเรียนพืช
แต่พื้นแต่พื้นฐานก็ต้องเรียนพืชเลยครับเพราะ
ไม่ถึงปวชปวสอาจจะมี
ครับ
มีหน่วยกิตเกี่ยวกับเรื่องพืชบ้าง
ใช่ครับ ครับ
วิชาสามัญบ้างแต่พอมาเข้าปวสโดยตรงเราไปปริญญาตรีเรียนพืชเรียนเพียวเลย
ครับ
อันนี้ปีไหนปีไหนทั้ง
ปีสามครับ ปีสามเทียบโอน
ปีสาม ปีปีหน้าเรียนปีหนึ่งก็จบปตรี
ครับ ครับ
เราเรียนชื่อว่าเอกอะไรจริงๆเอก
สัตว์
สัตวบาลหรือ หรืออนุรักษ์ไอ้หรือ
สัตวบาลครับ ผมเรียนสัตวบาล
สัตวบาลคือเกี่ยวกับการการเลี้ยง
ใช่ครับ
การดูแลจัดการ
การการเลี้ยงการจัดการแล้วก็การผลิตสัตว์ครับ
ผลิตสัตว์เป็นอ๋อผลิตสัตว์เป็นหลัก
สัตว์เศรษฐ ผลิตสัตว์เศรษฐกิจครับ
อ๋อตอนนี้เรา ผ่านโชคโชนประสบการณ์ด้านสัตว์ตอนนี้เรามีเรียนอะไรบางที่กระต่ายเรียนไหมคงไม่เรียนมั้งเนาะ
กระต่ายผมเรียนผมผมเรียน เทคโนโลยีการผลิตสัตว์สัตว์ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจครับ ก็ สุกร วัว ควาย ไก่ พวกเป็ดนี่ครับ
อ๋อเรียนพวก
พวกแพะแกะนี่ครับ พวกสัตว์เศรษฐกิจหลักๆ
สัตว์เศรษฐกิจเนาะ
ครับ
สัตว์ปีกสัตว์ สัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก
สัตว์ใหญ่ครับครับ
เนาะสัตว์เล็กก็คือหมูหมู พวกแพะ
ครับ
เอ้ยแพะแพะมันสัตว์ใหญ่เนี่ยมั้ยเนาะเอาช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะทีนี้ครับ เอ่อตอนนี้เรามีอันนี้อะไรนี่
อันนี้ฟางก้อนครับ
ฟางก้อน แต่เดี๋ยวถามใจ แสดงว่าเราต้องมีสัตว์อยู่แล้วแสดงไม่มีงัวกับควายใช่ไหม
ครับมีควายครับ
อันนี้ มีควายอยู่หลายอะไรตอนนี้
ครับ สิบเก้าตัวครับ
สิบเก้าตัว โอ้เนี่ยใครจะเป็นลูกสะใภ้เนี่ยครับมาเลยครับทั้ง
โสดอยู่ด้วยครับ
ยังสอนชุดได้ แต่นี่ นี่ยังเนี่ยเราเก็บฟางไว้อย่างมากส่องส่องตามคู่ เพิงอย่างหลายก็เป็นเพิงไว้อันนี้เราก็เก็บไว้ให้กล้วยเนาะแต่นี่ข้างหลังเอาเรามาดูข้างหลังนี่นะครับนี่คอกล้วยอย่างใหญ่นะครับอันนี้เป็นเรือนเป็นเดินเป็นเดินในการเก็บขี้ควายนะนุ่นคอกกล้วยเวลานอนนะครับอันนี้ก็ เก็บไว้ นะครับ <laughs> โอเคครับมาคุยกันต่อครับ ทำไมคิดยังไงถึงอยากเรียนเกษตร
ก่อนอื่นนะครับ ผมอ่ะเป็นคนแบบชอบตีไก่ชอบสัตว์นะครับอาจารย์
มันมีคนโทรมา
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนโทร
เป็นคนแบบชอบตีไก่แบบชอบสัตว์ครับ แต่ ยังไม่ค้นพบตัวเองนะครับ ก็ จบมต้นจากหลุมข้าว เลยไปเรียน
อืม
โนนสูงครับโนนสูงพิทยานี
อ๋อ
แต่ก็พื้นเพก็เป็นคนแบบชอบสังคม วิชาสังคม เศรษฐศาสตร์เลยผมเรียนได้หมดนะผมเกรดสี่ตลอดนะครับ
อ๋อ
เลยไปเรียนศิลปภาษาโนนสูง พอมา
เอกสายภาษาสังคมเนี่ย
ครับศิลปภาษาครับรุ่นผม
เอกอะไร เออจีน
ศิลปภาษาครับสังคมอังกฤษไทยครับ
อ๋อ อ๋อเรียนหลากหลาย
พอจบโนนสูงผมก็ที่แรกผมก็ไม่อยากจะเรียนแล้วครับ
อืม
เลย ว่าบ้านเจ้าของเลี้ยงควายด้วยส่วนหนึ่งก็ชอบเลี้ยงมาแต่เด็ก
อ๋อ
เราก็อยากเห็นอยากมีควายใหญ่ควายอะไรควายงามครับ
อ๋อ
เลยเลือกไปเรียนสัตว์ถ้าเราไปเรียน เราจบมาหรือเราทำเป็น เราก็ประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราทำเองเป็นเองเรามีอุปกรณ์ครบ
อืม ไม่ไม่อยากเรียนทั้ง อะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาต่างๆหรือทางวิศวะช่างยนต์โดยเฉพาะวัยรุ่นก็ชอบ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชอบตกแต่งไม่ชอบทางนี้เห็นวัยรุ่นก็เต็มก็ชอบทางนี้กัน
ไม่ชอบครับถามว่าชอบไหมก็ชอบครับแต่ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
อ๋อก็พอพอ
พอไปวัดไปวาได้
อ๋อแสดงว่าเองตัวเองไม่ถนัดดาแต่เพื่อนพื้นฐานเองก็มีเพราะ
ครับ
ตาเลี้ยงเลี้ยงครัวอยู่ดาแล้ว
ครับ
เลยคิดว่าเออทางไหนเป็นแนวทางถนัดของเอง
ใช่ครับ
เราก็จะต่อยอดได้ใช่ไหม
ครับ
อืมตอนนี้ก็ ตอนนี้เรียนมานี่ มีความรู้ทาง ทางสัตวบาลยังไงถึง ทำอะไรเป็นหนึ่งเออทำก็ทำตรง
ก็ ผสมเทียมฉีดยานี่ได้หมดครับ
ๆนี่
สนพาย
โอ้โห
ทำเขาตีเบอร์
โอ้โห ทำ
อะไรครับ
ทำเขาคืออะไร
จี้เขาวัวนะครับคุดเขานะครับ
ทำไมต้องคุดมันเห็นเขางูควายมันถึงอึ่งถึงยาวอึ่งลึง
เขาเขาเขาควายนี่ไม่ไม่ทำนะครับทำแค่เขาวัว
ทำไมล่ะ
ถ้าควายไม่มีเขาก็ไม่ดูไม่มีความงามแล้วครับ
อ๋อเหรอแต่ทำได้ไหม
ครับ ถ้าทำทำทำได้ครับแต่ผมว่าถ้าทำอะ ผมว่าควายตัวที่ไม่มีเขามันเคยอยู่ในฝูงที่ที่มีเขาเหมือนกัน
อืม
ไอตัวที่เห็นไม่มีเขาผมว่า มันต้องชนไอตัวที่ไม่มีเขาเนี่ย
อ๋อ
ส่วนมากเขาทำที่วัวครับ ก็
เออแต่ทำได้เนาะ
ทำได้ครับ
โอเคเออมีเพิ่ง <laughs> เพิ่งมีไอเดียนะครับ <laughs> เออ แต่ทีนี้เรา ก็เรียนโดยบริหารจัดการทางด้านเกษตรพวกเลี้ยงเนาะ
ครับ
ประเภทเลี้ยง เรา เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเนาะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจบออกมาเนี่ยตอนนี้เรามีฟาร์มอยู่แล้วของเจ้าของเราจะเอาจะทำ อีกประมาณอีกปีเนาะตอนนี้ฝึกงานอยู่เนาะ
ฝึกงานเริ่มฝึกพรุ่งนี้ครับ
อ๋อฝึกแถวไหน
ซีคิวครับ
สีคิวโอ้ฟาร์ม
ฟาร์มวัวคุณครับ เอ็น บี เค ฟาร์ม
เนี่ย
ครับ
เออ เอ็น บี เค
มีมีร้านสเต็กอยู่เคบันเลยครับ
เนี่ย
ร้านสเต็กของ ซีคิว
เออครับงัวประเภทไหนเอ้ยเขาเลี้ยงควายหรืองัว
เลี้ยงวัวครับ
ประเภทงัวงัวเนื้อไหม
วัวเนื้อครับ
ประเภทเออบาร์มัน
มีบราห์มันก็มีครับ แต่ บราห์มัน วากิว แองกัส แบงกัส ชาโลเล่ มีทุกรูปแบบครับแต่ผสมเทียมออกมาเป็นวัวคุณครับ
โอ้โห วัวยุโรปวัวอเมริกาทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับวัวไทย
วัววัวไทยก็มี
ครับ
โอ้เป็นแต่คือเดี๋ยวนี้คนก็หันมาเรียนทาง เกษตรเนาะคล้ายๆเหมือนกับ มันเก็บสะสมเงินไหมไม่รู้นะแต่กู
ใช่ เป็นเป็นเงินเก็บครับรายปี
เนาะ
รายวันก็มีครับ ถ้าว่า
นี่
ขายมูลสัตว์ขายอะไรเงี้ยครับ
เนาะ
ครับ
เออครูก็ดีนะแล้วก็ปลูกผักโดยเฉพาะเรื่องขี่มันเนี่ย เอาไปใส่ต้นมงต้นไม้ทำอะไรต่อคือเราอาจจะเลี้ยงทั้งสัตว์เนี่ยแรกๆอาจจะไม่ได้หวังรวยหรอก
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็เก็บเล็กผสมหน่อยขายอะไรนี่หน่อยแต่พอขายมาทีมันก็โอ้โห
เป็นเงินก้อนครับ
เป็นเงินก้อนไม่ใช่น้อยๆนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เนาะ
ครับ
เป็นเงินแต่งได้เนาะ
ได้ครับได้
นี่
ขาย ขายควายสองตัวก็แต่งได้ครับ
<laughs> ทีนี่ก็ไม่ต้องอะไรกันมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทุกยุคเศรษฐกิจยุคโควิดมันหาเงินยากค้าขายยากยังไงก็
ใช่ครับ
เอ่อทำให้ชีวิตมีความสุขก็พอแต่ว่าแล้วก็ต้องต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าอนาคตไม่รู้ถ้าเกิดเรามีฟาร์มสวยฟาร์มดีฟาร์มงามแล้วก็ได้ข่าวจะไป
ครับ
นอกจากตรงนี้ถ้าโอกาสที่ข้างหน้าจะไปตั้งฟาร์มอีกมีที่จังตรงจักไร
ประมาณประมาณแปดไร่ครับ
โอ้โหเป็นอะไรไม่ใช่น้อยนะอย่างมาก ก็ มีน้ำท่าดีไหมสำคัญคือเรื่อง
ติดติดบึงเลยครับ ติดบึงหลุมข้าวเลยครับ
เนี่ย อ๋อไอ้ตรงไอ้ตรงที่เขาเล่นน้ำกันน่ะเนี่ย
ใช่ครับ ติดฝายติดบึงใหญ่เลยครับ
อ่า อ่าโอ้เป็นเศรษฐกิจที่ดี
เดี๋ยวพาอาจารย์ไปดูตรงนี้มา
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวตามไปครับผมเอ่อ ที่นี่ ถ้าโอกเราก็รออีกสักปีสองปีสองปีสามปีอาจจะแวะมาชม เอ่ออนาคตที่รุ่งโรจน์สดใสหรือ เป็นยังไงก็ไม่รู้เพราะว่า เดี๋ยวนี้โควิดมันแบบขึ้นขึ้นลงเราก็ต้องปรับตัวตามสภาพเหตุการณ์ของของสถานการณ์ พอใจครับ ชื่อจริงๆใช่เลย
ชูศักดิ์ครับ
ชูซักชูซักหรือบัวซัก
ชูศักดิ์บัวกลางครับ
อ่า
แล้วก็จะไปนะกูขึ้น
พอใจครับ ชูซักบัวกลางไหม <laughs> พอใจก็จะของไหมปัจจุบันเนี่ย
พอใจครับ พอใจครับ
พอใจ นี่
มาถึงได้ขนาดนี้ก็พอใจครับ
นี่ ก็พอก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
ในการเรียน
พี่สาว support เลย
พี่สาว support พี่สาวพี่พี่สาวอยู่
พี่สาว อยู่ชุมพวงครับ
อ๋อ
ไปเป็นพยาบาลอยู่นั่นครับ
แต่สิ่งสำคัญกว่าเหนืออื่นใดก็คือตัวเจ้าของ ต้องเกิดใจรัก
ใช่ครับ
จะทำอะไรก็ต้องใจรักเลยก่อนเนาะ
ครับ
บางทีมีคนส่งเสียเรียนปุ๊บใจไม่เอาละจบเลยถูกไหม
ใช่ ใช่ครับต้อง
เห็นเห็น
ใจรักเราต้องชอบด้วยครับ
เนาะเออชอบอยากนู่นอยากนี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ก็อ่ะมีอะไรจบศรีธานีเนี่ยรุ่นไหน
รุ่นเพชรสัตวรรษครับ รุ่นลอยเลยครับ
รุ่นรุ่นหนึ่งร้อย
ครับ
รุ่นเอโดมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนั้นแล้วอย่างไงหรือหรือกำลัง
รุ่นทำโดม รุ่นทำโดมแล้วก็รุ่นโดมเซตพอดีเลยครับ
เก่าที่รุ่นเพชรพอดีก็เห็นอยู่ปีสองปีก็จบมา
ครับ ครับ
อ่ารุ่นเพชร
เพชรสัตวรรษครับ
เพชรศตวรรษ <laughs> ศตวรรษที่อ้าวมีอะไรบอกเปลือกเพื่อนฝูงหน่อยหรือว่าบอก การเลี้ยง เราควรจะหันมาทางเกษตรดีไหมปัจจุบันเนี่ยหรือยังไงเราลองลองเอาบอกเปิดอ่ะใกล้ๆสองปากพี่ข้างใน
ผมว่าปัจจุบันนี้นะครับ มาเลี้ยงเถอะครับวัวควาย คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่มีใครจนหรอกครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเงินเงินเก็บรายปีแล้วก็ เกษตรกรหลายคนน่ะที่ลูกเรียนสูงๆอ่ะก็คือจากเงินขายวัวขายควายครับ
อืม
คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะผมเล่นเลยไม่จนครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนรวยๆหรือคนมีเงินเขาก็มาแบบกระตุ้นให้วัวควายแบบตลาดมันบูม
อืม
ช่วงปีสองปีนี่วัวควายตลาดแพงมากเลยครับ
อืม อันนี้ก็ขอบคุณอ่ะบอกผมถึงเพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาถามผมได้นะครับ
อยาก บ้านไหน
<laughs> บ้านลุงข้าวครับ
บ้านลุงเก่า <laughs>
สนใจหรืออยากได้ความรู้ด้านไหนหรือใคร เลี้ยงอยู่แล้ว แต่ อยากได้ประสบการณ์หรืออยากได้คำแนะนำอะไรทักมาหาผมได้นะครับ
อืมก็เพื่อนฝูงยังคบกันอยู่ไหม ยังทักทายติดต่ออยู่ไหม
ทักทายกันเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่
เนาะ
รุ่นมต้นถึงมปลายปวสคุยกันเหมือนเดิมครับ
เนี่ย อ๋ออยู่แล้วอยู่มหกทับอะไร
หกทับแปดครับ
หกทับแปดครูได้ที่ปรึกษา
อาจารย์สุปการครับ แก้วเมืองกลาง
คนเดียวเลย
แล้วก็ อาจารย์นัทนัทยดาแลกเลี้ยงที่แกย้ายไปในกรุงเทพนะครับ
อ๋อแต่เก็บเป็นรองผออยู่อุดรธานี
ครับหัวหน้าระดับก็อาจารย์วรวัฒน์ยายระยะเลยครับ
โอเค <laughs> ใหญ่ไปชุมพวงมั้ง
ใช่ครับ
<laughs> หรือพี่ไม้ไม่รู้
ชุมพวง
เนี่ย
ครับ
ครับวันนี้ก็ อ่าเราก็ได้ อ่าข้อมูลดีๆกับชูศักดิ์บัวกลาง หนุ่มรักทางด้านการเกษตรแล้วก็ใฝ่ฝันอยากเป็นมีฟาร์มใหญ่ๆบริการครบวงจรเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้ครับ
คำว่าครบวงจรนี่มันสำคัญนะกว่าจะถึงฝั่งฝันนั้นโอ้ค่อนข้างยากนะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ